สวัสดีค่ะ แป้งเองนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้จะมาร้องเพลงให้ฟังแต่อย่างใด <laughs> แต่ว่าจะมารีวิวหนึ่งสิ่งที่ ใช้ดีแล้วก็อยากจะบอกต่อกันนะคะ ก็คือเป็นอาหารเสริมที่ชื่อว่า Colly Pink ค่ะ นี่เป็นคอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัมนะคะ คอลลาเจนแท้เลยนะคะ นำเข้าจากญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่แป้ง มันช่วยเรื่อง คนที่อยากขาวใสสุขภาพดีแล้วก็รอยส่งรอยสิวอะไรหายไปสุขภาพดีพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ขาวด้วย แต่ไม่อยากจะไปฉีด ไม่อยากฉีดกูต้าเข้าเส้น ไม่อยากจะไปฉีดคอลลาเจน ไม่อยากฉีดรกแกะอะไรพวกนี้ คือ บางคนที่กลัวเข็มก็อาจจะแบบว่าไม่อยากจะฉีด หรือว่าคนที่กินยาเม็ดไม่เป็น หรือไม่ชอบทานเป็นเม็ดอะไรแบบนี้ก็ แบบว่า กินยากอะไรอย่างนี้ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบชงแล้วก็ดื่มรสสตรอเบอรี่ ซึ่งมันน่ากินมากแล้วมันก็อร่อยมากด้วยนะคะ ทานง่ายมาก ข้างในก็จะมี 30 ซองนะคะ ทานได้ 1 เดือน แล้ว สำหรับรีวิวนะคะที่จะมาบอกคืออันนี้เพิ่งเริ่มกินเหมือนกันก็เลยยังบอกไม่ได้มาก แต่ว่าจะมาแนะนำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวได้ผล เป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง แต่ว่า รับประกันเลยเพราะว่าเพื่อนแป้งซื้อมาลองก่อนนะคะ อาทิตย์เดียว 7 วันรู้เรื่อง 7 วันคือมันหน้าเนียนรูขุมขนมันเล็กลงเลยอะแล้วแบบ หน้าคือมันไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแล้วคือเครื่องสำอางก็ติดหน้าแล้วทั้งตัวคือขาวใสมาก ขึ้นมากเลย ทั้งที่ทานไปแค่แบบ 7 วัน หลายคนว่าทำไมมันเห็นผลเร็วมากเลยที่แป้งอันตรายหรือเปล่านะคะ ก็จะให้ดูอันนี้เลยนะคะ ก็มีเครื่องหมายหมดเลย มี GMP เห็นไหมคะ แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาจนถึง นี่มีอย.นะจ๊ะ คือมีอย.นะคะ ถูกหลักองค์การอาหารและยานั่นเองค่ะ ก็ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลย เพราะว่าแป้งเนี่ยจะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แล้วก็จะ ถ้าเกิดอันไหนตอบได้ก็จะตอบ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆ อยากจะทดลองก่อนเนี่ย บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งเข้าไปตอบนะจ๊ะ แล้วก็ราคา 30 ซองนะ ที่กล่องมันเขียนว่า 2,450 บาทใช่ไหมคะ แต่แป้งไม่ขายราคานี้ค่ะ <laughs> แป้งขายในราคา 2,000 บาทถ้วน ประหยัดไปเกือบ 500 2,000 ถ้วนนี่คือจะบอกว่าของแท้นะจ๊ะ แล้วก็ส่งถึงบ้านเป็น EMS ฟรีนะคะ แป้งส่งให้ฟรีเลยในราคา 2,000 บาทถ้วนๆไปเลย ใครสนใจบอกได้นะจ๊ะ หรือว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดก็ถามได้นะคะ หรือว่าอีเมลมาก็ได้ค่ะที่ pangcherryblack@gmail.com ง่ายมากนะคะ pangcherryblack@gmail.com นะคะ ก็มีโอกาสมาถามได้ หรือว่าใครอยากจะเข้าไปใน Facebook มันหาง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ ก็ search ไปที่คำว่า colly นะคะ C O L L Y เว้นวรรค collagen C O L L A G E N นะคะ ก็เจอเพจที่ขายอยู่นะคะ ก็ขาย 2,000 ถ้วนๆเลย ดีมาก เดี๋ยวจะกินให้ดูตอนนี้เลย อ่ะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วพอดี <laughs> นี่มันจะเป็นซองแบบนี้ข้างในเดี๋ยวจะให้ดูก่อน อันนี้เอามาแบบ นี่ เอามา3กล่อง เพราะว่า กินดีมากจริงๆ มาเผื่อไว้ แล้วก็มีคนสั่งด้วยนะคะ นี่เป็นซองแบบนี้ ฉีกนะ แล้วก็เทใส่แก้วนะคะ ที่ผสมน้ำ แบบนี้ นี่ให้หมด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  ตอนนี้กำลังนั่งดูเดอะสตาร์อยู่ เขากำลังประกาศผล 100เสียงในห้องส่งนะคะ อยากดูก็อยากดู อยากรีวิวก็อยากรีวิวเนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ ใกล้หมดแล้ว โอเค แล้วเราก็ คนมันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าบางคนจะชอบหวานชอบเปรี้ยว ใครชอบอมเปรี้ยวหน่อยก็ผสมน้ำน้อยหน่อย แต่ว่าใครชอบหวานขึ้นมาหน่อยก็ผสมน้ำเยอะหน่อยนะคะ นี่ก็คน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 ไป แล้วเดี๋ยวพอมันละลายครบ มันอาจจะแบบไม่ได้ละลายมาก อาจจะเป็นแบบว่า ผงๆนิดนึง เพราะว่า แป้งผสมกับน้ำเย็น <laughs> นี่ก็คงพอทานได้แล้วนะคะ นี่สีน่าทานมาก เป็นรสสตรอเบอรี่ด้วย อร่อยมาก คือเราก็สามารถนั่งดูทีวีนั่งจิบไปเรื่อยได้นะคะ อร่อย นะคะ คือมันชงดื่มมันง่ายมาก คือแป้งไม่อยากฉีด แล้วก็ไม่อยากกินยาเม็ด เข้าใจ feel ใช่ป่ะ คือมันกลัวอันตรายด้วย แล้วเราแป้งเป็นคนไม่ชอบกินยาเม็ด กินยาลำบากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สั่งซื้อได้ รับรองรับประกันเห็นผลแน่นอนนะ 7 วันรู้เรื่องเลย ก็คุณได้ทุกเพศทุกวัย ผู้ชายได้หมดผู้หญิง ขนาดเด็กๆอะค่ะ 4-5 ขวบ คือยังกินอะ กินได้หมดเลย ยิ่งคุณแม่ที่แบบ ที่อายุคือเกิน 30-40 ไปยิ่งกินยิ่งดีเลย เพราะว่าคนแก่คอลลาเจนมันเริ่มลดใช่ไหม พอเราบำรุงตัวนี้ซื้อให้คุณแม่ทานเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าช่วงเทศกาลหรืออะไรเงี้ย โอ้โห แนะนำเลย เพราะว่าสินค้าคุณภาพจริงๆ แล้วก็มีอย.ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบว่า 2,000 เก็บตังค์ไม่ทันนะพี่แป้ง แต่อยากจะลองกินก่อน ก็มีเช่นเดียวกัน โอ้โห เหมือนพวกเซลล์ขายของอะ่ะ ก็มีเป็นกล่องเล็กนะคะ 10 ซอง 10 ซองจะอยู่ที่ 890 บาท แป้งส่ง EMS ให้ฟรีเหมือนกันค่ะ ถึงบ้านภายในไม่เกิน 3 วันนะ 1-2 วันถึงบ้านแน่นอนนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ คอมเมนต์ คุยได้ถามรายละเอียดได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีสิ่งดีๆก็อยากจะแนะนำเนาะ แล้วก็คลิปก่อนๆที่ผ่านมาที่รีวิวพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็หลายคนไปซื้อตามก็ feedback ดีมากบอกใช้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นที่แต้มสิวมาดามเฮงเอยครีมเคิมที่มันขายเองเอยก็คือใช้คือทุกอย่างที่แนะนำไปอ่ะ อาจจะ มีราคาที่ ถูกนะ ที่แป้งแนะนำไปคือถูกและดีอ่ะ นะคะ ก็ใช้ได้ดีทุกคนเลย แล้วก็อันนี้อาจจะราคาไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมากเกินไปนะคะ ก็ใครสนใจบอกได้เลยขาย 2,000 บาทถ้วน จริงๆ 2,450 สนใจก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวประมาณขอเวลา 1 เดือนเนาะ 1 เดือน เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าผิวเป็นยังไง หนังหน้าเป็นยังไง บ้างนะคะสำหรับตัว Colly Pink แต่ว่ามั่นใจแน่นอนว่ามีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยนะจ๊ะ ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายบอกได้นะ บอกได้นะ โอเคนะ บ๊ายบาย